สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับโอ HoraHoro โอมากับดวงเช่นเคยนะ และในวันนี้โอก็จะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีกันย์ ประจำเดือนธันวาคม 2564 นี้นะคะ เรามาเริ่มเปิดคำทำนายไปพร้อมๆกันเลย ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นตำแหน่งอัตตะตัวตนของท่านในแนวทางความคิดในช่วงระยะเวลานี้นะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าชาวราศีกันย์เนี่ยจะมีความทิฐิหรือว่ามีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างจะมากในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะส่งผลทำให้มีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ชิดใกล้ตัว หรือว่าเป็นลักษณะในเรื่องของการทำงานอย่างโดดเด่นแล้วก็ชัดเจนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเชื่อมั่นน่ะดีแล้ว หรือว่า คิดว่าความคิดของเราเนี่ยถูกต้องยึดมั่นในความคิดของเราเนี่ยโอเคดีแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะลดในเรื่องของการปะทะคารม หรือว่าการทะเลาะกันแบบซึ่งหน้ามันอาจจะไม่ได้เป็นผลดีกับตัวคุณเองมากเท่าที่ควรจะเป็นนะคะ ต่อมาค่ะกับเรื่องของขีนะความหายนะความไม่ดีไม่งาม ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมันมีลักษณะของหอประภาคารใช่ไหมนั่นหมายความว่าคุณอาจจะ ทำตัวเป็นปีกวิเวก หรือว่าทำตัวอยู่ไกลจากคนอื่นๆ ไม่ค่อยได้ใกล้ชิด หรือว่าไม่ค่อยได้พบเจอกับใครสักเท่าไหร่นะคะ อย่างเรื่องของการงานช่วงนี้ก็อาจจะ work from home ทำงานที่บ้าน หรือว่าในการทำงานที่เคยได้พบปะกับผู้คนเยอะๆเนี่ยในช่วงระยะเวลานี้ก็จะลดน้อยลงนะคะ จึงทำให้บางครั้งเนี่ยอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายขึ้นมาบ้างก็เป็นไปได้ หรือว่าในช่วงตอนคืนเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนกับอยากจะหาอะไรทำอ่ะเพราะว่ามันเหงาอ่ะมันอยู่คนเดียวไม่ค่อยจะได้ในช่วงนี้นะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของทนัง เกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายเงิน ช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องรับผิดชอบกับเรื่องของการเงินเยอะมากๆเลยนะคะ ในที่นี้เนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยทั้งของตัวเอง และทั้งของคนใกล้ชิดใกล้ตัวที่อยู่ภายใต้การดูแลช่วยเหลือของตัวคุณเอง อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัว หรือว่าเป็นลูกหลานของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ต้องเตรียมความพร้อมในจุดนี้เอาไว้ด้วยนะ การเงินกับเรื่องของปัญหาสุขภาพ แนะนำว่าช่วงนี้ถ้าทำประกันก็จะดี ไม่ได้ขายนะ แต่ว่าแค่แนะนำเพราะตามดวงชะตามันมีเกณฑ์จะเสียเงินกับเรื่องพวกนี้เยอะนะคะในช่วงนี้ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของปิตา ปิตาคือเรื่องของหัวหน้า เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะคะ ในช่วงลักษณะ เป็นการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ได้รับการหยิบยื่นมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของงาน อาจจะเป็นเรื่องของเงินนะคะ เป็นโอกาสเล็กๆน้อยๆที่เขาหยิบยื่นมาให้เสมอนะคะ ตัวเราเองเนี่ยก็รอรับกับโอกาสเหล่านี้ในทุกๆเมื่อ หรือว่าพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองไปตามงาน แล้วก็ไปตามภาระความรับผิดชอบที่เราได้รับมา เพราะว่าจริงๆแล้วตัวตนของคุณเป็นคนที่มี ความรับผิดชอบสูงนะคะ ดังนั้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการงานในช่วงนี้เนี่ยก็ใช้คำว่าอะไรก็ทำไปเถอะนะเหมือนกับประมาณเป็นกิ้งก่าทำตัวเหมือนเป็นกิ้งก่าที่เกาะขอนไม้สีไหนเขาก็จะเปลี่ยนผันตัวไปตามสีนั้น มันจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยได้รับโอกาสจากการงานเนี่ยเรื่อยๆนะคะ ผู้ใหญ่เขาก็จะป้อนงานมาให้เรื่อยๆ ต่อมาค่ะตำแหน่งของมาตา มาตาคือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวของเรานะในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพชัดเจน หรือว่าปัญหาเรื่องของพา จะพูดว่าไงดีอะเหมือนความเครียดปัญหาในเรื่องของความเครียดนี่ก็ค่อนข้างจะชัดเจนเหมือนกันนะคะดังนั้นช่วงนี้เนี่ยต้องคอยอยู่ดูแลใกล้ชิดสำหรับเรื่องของคนในครอบครัวหน่อยก็จะดี ต่อมาตำแหน่งของโภคาโภคาคือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโดเอยบ้านเอยที่ดินเอยนะคะในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยคาดหวังจะซื้อจะขายสามารถที่จะคาดหวังได้ หรือว่าสำหรับท่านที่คิดจะซื้อแนะนำว่าเป็นการกู้ร่วม จะเป็นอะไรที่ดีมากๆ หรือประสบความสำเร็จได้สูงมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกรรมทางด้านการเงินในจุดนี้นะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของมัชชิมา มัชชิมาคือความพอประมาณปานกลางหรือสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากจะบอกอยากจะเตือน ช่วงนี้เนี่ยมันมีช่วงระยะเวลาของความห่างเหินนะคะ ห่างเหินในที่นี้เนี่ยเป็นไปได้ทั้งสังคมเพื่อน แล้วก็เป็นไปได้ทั้งสังคมของ คนรักอะไรเงี้ยเป็นเรื่องของคนรักกันเองนี่แหละนะคะ ก็อาจจะมุ่งกับเรื่องของงาน มุ่งกับเรื่องของเงินมากไปหน่อย จนไม่ได้มีเวลาที่จะสนใจกับคนใกล้ชิดใกล้ตัวหรือว่าคนรักของเรานั่นเองนะคะ ช่วงนี้ไพ่เขาเลยอยากจะเตือนว่าให้ความสำคัญกับคนใกล้ชิดใกล้ตัวบ้างนะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของตนุตัวตนของท่านในแนวทางการปฏิบัติช่วงนี้อิสระโลดแล่นเสรีเป็นนกน้อยที่โบยบินนะคะ ออกจากกรงนั่นหมายความว่าการงานจะอิสระมากขึ้น การเงินจะเริ่มดีมากขึ้นในช่วงประมาณปลายเดือนธันวาคม หรือประมาณกลางๆเดือนธันวาคมนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มดีขึ้นแล้ว จะมีความเป็นอิสระเสรีโลดแล่นได้มากขึ้นแล้ว รวมไปถึงอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาเดียววันนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของ กระดุมพระเกี่ยวกับเรื่องของการเงินโดยตรงนะคะ ตอนนี้พูดถึงเรื่องเงินไม่ได้เลย เครียด ตึงเครียด แล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่ต้องคิดเยอะ หรือว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องจัดแจง ต้องบริหารจัดการให้ดีๆกับเรื่องของการเงิน ยังไม่เหมาะกับเกณฑ์ที่จะไปลงทุน โดยเฉพาะการลงทุนทุ่มเสี่ยงในช่วงระยะเวลานี้ยังไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะคะ ต่อมาค่ะ ตำแหน่งของสหัชชะคือเรื่องของเพื่อน เพื่อนในช่วงระยะเวลานี้ทำตัวเป็นน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ คือเหมือนกับว่าเราอาจจะช่วยเหลือเขามาโดยตลอด เราอาจจะทำดีกับเขามาโดยตลอด แต่ว่าความดีของเราเนี่ยมันเหมือนกับมันเติมไม่เต็มเนาะ มันเหมือนกับเขาไม่ได้มองเห็นคุณค่ามากขนาดนั้น ดังนั้นช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีเกณฑ์การถูกหักหลัง ถูกทรยศจากเพื่อน ทำดีเท่าไหร่เพื่อนก็มองไม่เห็นในสิ่งที่คุณทำให้กับเขานะคะ ต่อมาค่ะตำแหน่งของพันธุคือเรื่องของญาติพี่น้อง ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยญาติพี่น้องเนี่ยก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับความทุกข์ใจความเครียดต่างๆนานา มีแต่คนเอาเรื่องเครียดเรื่องทุกข์อะไรมาลงที่คุณทั้งนั้นเลยนะคะช่วงนี้เลยเราก็เลยจากที่ไม่เครียดเนี่ยกลายเป็นว่าเครียดตามเขาไปซะอย่างนั้นน่ะนะคะดังนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพจิตใจของตัวเองให้ดีๆฟังเรื่องเครียดมากๆบางทีมันก็ทำให้เราเครียดตามไปด้วยก็มีนะต่อมาค่ะตำแหน่งของปุตตะ เรื่องของลูกหลานนะสำหรับท่านที่คิดอยากจะมีลูกนะคะตอนนี้อาจจะเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วระดับหนึ่งนะคะแต่มันเป็นเรื่องของอนาคตในภายภาคหน้าที่อยากมีไหมอยากมีแหละเตรียมความพร้อมไหมเตรียมความพร้อมแหละแต่ตอนนี้คงยังหรอกนะแต่แค่ว่าเป็นช่วงเวลาของการเตรียมเงินด้วยหรือว่าเตรียมความพร้อมในทุกๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการจะมีลูกคนหนึ่งคุณก็จะคิดเยอะกับเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะคะหรือว่าสำหรับท่านใดก็ตามที่มีลูกหลานอยู่แล้วนะคะในช่วงระยะเวลานี้ลูกหลานของท่านก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองอยู่สูงนะยากเกินที่เราจะไปควบคุมหรือว่าไปจำกัดอะไรในตัวเขานะคะเขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองอย่างชัดเจนมากๆเลยค่ะต่อมาตำแหน่งของอริคู่ศัตรูคู่อาฆาตนะคะทะเลาะเป็นทะเลาะ ด่ามาด่ากลับร้ายมาแรงกลับนะคะนี่คือเราในช่วงระยะเวลานี้นะคะอริเนี่ยก็คือไม่กลัวนะไม่แคร์ด้วยนะคะแต่ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละว่าบางครั้งเนี่ยเราไปมึงมาพะวนมันอาจจะไม่ได้เป็นผลดีกับตัวคุณซะทีเดียวนะคะดังนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องภาวะอารมณ์ของตัวเองหน่อยนะควบคุมคำพูดได้ก็จะดีนะคะแล้วก็ต่อมาค่ะตำแหน่งของปัตตนิก็คือเรื่องของความรักสำหรับท่านที่โสดก่อนเลยก็แล้วกันนะคะช่วงนี้เนี่ยคุณก็ยังแบบเฉยๆเลยเฉยเมยเลยพูดถึงเรื่องความรักไม่สนใจเลยแล้วก็ในบางรายเนี่ยอาจจะมีการคิดถึงคนรักเก่าหรือว่ามีความผูกจิตผูกใจกับเรื่องของคนรักเก่าอยู่พอสมควรเหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยเรื่องของความรักช่วงนี้ยังไม่ได้เป็นเกณฑ์ที่ดีสักเท่าไหร่สำหรับท่านที่โสดส่วนท่านที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ก็จะห่างเหินกับเรื่องของความรักมากๆเลยทีเดียวนะคะ ยังไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ความรักมันฟุ้งฟิงมุ้งมิ้งสักเท่าไหร่ดังนั้นแนะนำว่าให้พากันไปเที่ยวหน่อยก็จะดีช่วงนี้ถ้ามันมีเวลา ก็ควรที่จะให้เวลาซึ่งกันและกันให้มากๆเพราะว่านี่ก็คือสิ่งที่ไพ่เตือนว่ามันห่างกันเกินไปแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่เขาบอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะคะโอ้ยขออภัยในความลิ้นสลวนนะคะมันเริ่มอัดคลิปเยอะมันเริ่มจะสลวนนิดหน่อยนะคะต่อมาค่ะตำแหน่งของมรณะก็คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังช่วงนี้ก็จะเป็นเกณฑ์การเดินทางโดยเฉพาะยานพาหนะที่เป็น2ล้อนะอาจจะเป็นจักรยานหรืออาจจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะแล้วก็ตำแหน่งของสุภะ สุภะคือเรื่องของคุณงามความดีในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมันก็จะเป็นในเชิงเหมือนกับว่า จะบอกว่าไงดีอะเหมือนกับมีคนที่เขาไม่ค่อยยุติธรรมกับคุณหรือมีคนที่เขาทำตัวน่ารังเกียจทำตัวแบบเอารัดเอาเปรียบเรามากเกินไปจนทำให้คุณรู้สึกไม่ไหวไม่สนไม่แคร์นะคะคืออย่างที่บอกแหละขึ้นง่ายนะช่วงนี้โมโหง่ายขึ้นง่ายเหลือเกินนะคะก็ความดีก็คือดีแล้วที่เรามีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะแต่ความไม่ดีก็คือระมัดระวังในภายภาคหน้ามันอาจจะไม่พ้นกับเรื่องของการต้องร่วมงานกันต่อถ้าเป็นลักษณะเพื่อนร่วมงานก็ต้องร่วมงานกันต่อหรือว่าถ้าเป็นลักษณะลูกค้าเขาก็จะมาจ้างงานต่อดังนั้นก็คีปความสัมพันธ์เอาไว้หน่อยก็จะดีนะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยชอบเขาก็ตามต่อมาตำแหน่งของกรรมการงาน การงานมีเกณฑ์จะได้เดินทางในเรื่องของการงานด้วยในช่วงนี้นะคะก็ปลอดภัยดีไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าเกิดว่าเดินทางด้วย เครื่องบินหรือว่าเดินทางด้วยรถยนต์ไม่มีปัญหาแต่มอเตอร์ไซค์จักรยานต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะต่อมาตำแหน่งของลาภะความมั่นคงนี่จะมีคนมาชวนไปทำอะไรร่วมกันทำธุรกิจด้วยกันเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆด้วยกันหรือว่ามานำเสนอให้คุณเป็นคู่ร่วมหุ้นร่วมงานร่วมเซ็นสัญญาต่างๆนานานะคะก็จะเป็นผลในทิศทางที่ประสบความสำเร็จร่ำรวยแล้วก็ดีงามมากขึ้นกับเรื่องของงานและเงินนะ และตำแหน่งต่อมาพยายะคือเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บที่ต้องระมัดระวังนะในช่วงนี้เนี่ยไม่กลัวตัวเองเท่าไหร่แต่จะกลัวคนแก่ในบ้านแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของภาวะความเครียดมากขึ้นหรือว่าตัวเราเองในปีนี้เนี่ยจะทำตัวแก่กว่าเดิมมากขึ้นเยอะมากๆเลยจะขี้บ่นจะขี้จุกจิกจะขี้น้อยจะขี้น้อยใจตามแบบฉบับของคนที่สูงวัยมากขึ้นนะคะก็ต้องดูพฤติกรรมเหล่านี้ของเราด้วยว่ามันมากมายเกินไปหรือเปล่านะต่อมาค่ะ2ตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งทาสา และตำแหน่งทาสีเป็นตำแหน่งบริวารลูกน้องคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของตัวเราในช่วงระยะเวลานี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเพศตรงข้ามหรือว่าเป็นเพศเดียวกันเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้มีประสิทธิภาพที่ดีมากๆเลยโดยเฉพาะคนที่เขาเป็นคนแก่กว่าเราคนที่เขาเป็นเพศเดียวกันกับเราเนี่ยก็คือจะสามารถทำงานร่วมกันได้มีประสิทธิผลมีประสิทธิภาพที่ดีแล้วก็ไม่มีการเอารัดเอาเปรียบหรือว่าการโกงกันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนสำหรับบริวารนะคะ โอเคค่ะก็ขอจบการทำนายทายทักดวงชะตาชาวราศีกันย์ประจำเดือนธันวาคม 2564 นี้นะคะ